สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง Fc MotoGP ด้วยนะฮะ เจอกันวันนี้ครับ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ศุกร์ สิบสาม คืนฝันหวานสำหรับบางคนหรือเปล่าครับ เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดวันนี้เป็นวันพืชมงคลไหม ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะฮะ แต่ไม่ว่าจะวันอะไรก็แล้วแต่แต่ทุกคนจำไว้ว่านี่คือวันแรกของการฝึกซ้อม MotoGP สนามที่ เจ็ด นะครับ เลอม็องเซอร์กิตประเทศฝรั่งเศสฮะ จะมีการฝึกซ้อมอยู่ สอง รอบครับ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ห้า ตารางเวลาการแข่งขันในหน้าชุมชนนะครับ หรือในโพสต์ปักหมุดใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ครับ จะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเป็นต้นไปไล่ในรุ่นเล็กนะฮะ ดังนั้นก็ไปดูไปเช็คเอาตามที่ผมแจ้งไว้นะครับ เรื่องของรายละเอียดนะฮะ ก็ไปรับชมได้ทางสโปทีวีนะครับอ่ะตรงนั้นชี้ช่องทางให้แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักสนามเลอม็องเซอร์กิตกันสักหน่อยเพื่อที่ได้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะจะได้ดูเกมการฝึกซ้อมวันนี้และก็การแข่งขันในรอบต่อๆไปได้อย่างเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะฮะเลอม็องเซอร์กิตนะฮะก็ถือว่าเป็นสนามฮอตฮิตที่แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ รายการแข่งขันรายการใหญ่ๆเนี่ยก็มาแข่งขันกันที่นี่นะฮะอย่างน้อยรายการเลอม็อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีรถหลายๆประเภทนะครับมาลงแข่งที่นี่รวมทั้ง MotoGP ด้วยนะฮะ เป็นสนามที่อยู่ใน character ของสนามยุคเก่าครับเพื่อนๆฮะก็สร้างไว้ตั้งแต่นู้นนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ก็ร่วมๆจะ หกสิบ ปีเข้าแล้วนะฮะแต่ก็มีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องความปลอดภัยครั้งใหญ่จริงๆเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ อัลเบโต พูอิกมาพลาดล้มที่นี่ฮะสมัยที่เขายังเป็นนักแข่งทุกคนรู้จักเขาในฐานะของผู้จัดการทีมเรปโซ Honda ในปัจจุบันนะครับสมัยหนุ่มๆเป็นนักแข่งแล้วก็มาล้มหนักที่นี่โอ้โหนะฮะกระดูกกระเดี่ยวนี่หักไปหลายชิ้นหลายท่อนเหลือเกินครับในตอนนั้นเนี่ยถือว่าสาหัสมากนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการ retire ในเวลาต่อมาครับหลังจากนั้นปี เก้าห้าเนี่ยเขาล้มก็ ปิดไปนะฮะมาซ่อมแซมมาเปลี่ยนแปลง layout ใหม่เพื่อความปลอดภัยเนี่ยไปตั้ง ห้า ปีฮะแล้วก็กลับมาอีกครั้งในปี สองพัน หลังจากนั้นก็ถือว่าอยู่กับ MotoGP แบบยาวๆฮะ สนาม character ยุคใหม่แน่นอนนะครับว่า layout สนามเนี่ยก็จะเป็นสนามที่มีความยาวที่ไม่มากนักนะครับความยาวสูงสุดของที่นี่ประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดสาม กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าไม่ยาวมากฮะกับ สิบสี่ โค้งก็คือซ้าย ห้า ขวา เก้า ครับ แต่ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นสนามที่มีความกว้างของ track นี่ไม่ยาวเหมือนกันไม่ไม่กว้างเหมือนกันนะก็แค่ สิบสาม เมตรครับ สิบสาม เมตร แม้ว่าจะไม่ได้ว่าแคบที่สุดนะฮะยังคงมี track ที่แคบที่สุดอยู่นะฮะแค่แคบกว่านี้เนี่ยแต่ก็ สิบสามนะถือว่าอยู่ในในขั้นแคบแล้วกันเพราะบางสนามก็ สิบหก สิบหก เมตรก็มีนะฮะแล้วก็ มีทางตรงแค่ประมาณ หกร้อย หกร้อย กว่าเท่านั้นเองนะครับหกร้อย กว่าเมตรนะฮะแต่ถึงจะมีทางตรงแค่นี้ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ยก็ top speed ก็จัดกันมาได้ประมาณ สามร้ อยยี่สิบนะฮะสามร้อยยี่สิบประมาณนี้เหมือนกันนะก็ไม่ธรรมดาอยู่แต่จุดเด่นนะครับเท่าที่ผมมองเข้าไปในที่นี่ก็คือมันจะเป็นสนามที่จะต้องระมัดระวังในการใช้เบรกมากครับแล้วก็การ change เกียร์นะฮะอ่าแล้วก็จะต้องใช้อัตราเร่งหรือว่าพละกำลังรอบต่ำๆในการ บิด spin ตัวออกจากโค้งเนี่ยให้เร็วให้แรงนะครับถึงจะเรียกว่าสร้างความได้เปรียบฮะเราจะได้เห็น layout ของสนามนะครับทุกคนดูไปพร้อมกันกับที่ผมอธิบายไปแล้วกันนะจะได้เห็นภาพชัดเจนเข้าใจง่ายขึ้น ด้วยความที่ที่นี่นะครับมันมีโค้งที่มันต่อเนื่องกันเนี่ยหลายจุดนะฮะทุกคน แล้วก็ปกติเนี่ยเวลาเวลาที่ผ่านโค้งแรกไปเนี่ยก็คืออาจจากทางตรงมาเนี่ยแต่แต่ทางตรงที่ผ่านสุดเส้นชัยนะครับไม่ใช่ทางตรงที่เป็น top speed สูงสุดไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่นะฮะ top speed สูงสุดจะไปเกิดขึ้นที่แปดกับเก้าฮะโค้งที่แปดโค้งที่เก้าไปแต่เราได้เห็นนะครับแค่โค้งหนึ่งกับสองเนี่ยมันก็เป็นโค้งที่ต่อเนื่องความเร็วสูงอ่านะครับอัดกันมาโค้งตรงนี้ความเร็วสูงต้องมาระวังพอเข้าสามกับสี่จะกลายเป็นโค้งต่อเนื่องซะงั้นฮะโค้งที่จะต้องพลิกรถเร็วซะงั้นดังนั้นตรงนี้ถึงได้บอกไงฮะว่าใครที่ change เกียร์ได้ดีใครที่เรียกว่าพลิกรถได้ดีเนี่ยก็จะได้เปรียบในตรงนี้กันไปฮะ ทีนี้พอจะเข้าสู่ช่วงทางตรงเนี่ยนะฮะอ่าระหว่างพอสุดจะเข้าสู่โค้งที่แปดเนี่ยบางสนามมันจะเป็นมันจะเป็นโค้งความเร็วสูงครับที่ไหลยาวไปได้เลยนะฮะแต่มาในที่นี่เนี่ยจะต้องเบรก นะจะต้องเบรกจะต้องมารอบต่ำแล้วจะต้องเร่งชูดความเร็วออกไปจะต้องใช้ torque หนักๆในช่วงต้นในช่วงรอบต่ำๆเนี่ย ดังนั้นมามองอยู่ตรงนี้ทีมไหนที่มีรถที่มี torque หนักๆอัตราเร่งที่ดีก็จะได้เปรียบทำให้กด top speed ได้ดีงามนะครับในช่วงโค้งที่แปดไปโค้งที่เก้าเนี่ย นะครับมันถึงได้เกิดเป็น top speed ประมาณสามร้อยยี่สิบบวกลบนิดหน่อยก็แล้วแต่คนแล้วแต่ทีมไปเนี่ยนะฮะ ทีนี้ มาอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือปกติสนามทั่วๆไปก็คือถ้าสุดทางตรงยาวๆมาเนี่ยมันจะเจอโค้งเดียวครับรองรับไว้ แต่ที่นี่เจอสองโค้งฮะ <laughs> ที่นี่เจอพอหลุดมาบิดทางตรงมาประมาณสามร้อยยี่สิบมานะจะต้องมาเข้าโค้งรูปตัว S ครับ โอ้โหนะฮะตรงนี้แหละฮะจะต้องเบรกหนักๆครับจะต้องเบรกไม่ใช่เบรกหนักอย่างหนักๆอย่างเดียวนะฮะคือจะต้องเบรกแบบขั้นเซียนแล้วก็จะต้อง change เกียร์ให้แบบว่านิ่งจริงๆแล้วก็ต้องพลิกรถอืมนะฮะทีนี้ถามว่าโค้งต่อเนื่องหมดหรือยังยังไม่หมดนะครับอ่านะครับตั้งแต่โค้งที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่มาเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันมีโค้งต่อเนื่องในรูปแบบคล้ายๆตัว S ครับให้ได้อาศัยการพลิกรถอาศัยการการเบรกที่ดีการ change เกียร์ที่ดี ดังนั้นตรงนี้ถือว่าสำคัญเลยนะฮะว่ามันก็เป็นสนามที่ตื่นเต้นที่ท้าทายความสามารถของทั้งทีมช่างแล้วก็ทั้งนักแข่งด้วยเช่นกันนะฮะเอาสิฮะพอฟังผมโม้มาขนาดนี้แล้วคิดว่าจะเข้าทางทีมไหนยังไงกันบ้างอ่ะก็นั่นเข้าทางไม่เข้าทางไม่รู้แต่สถิติมันมีให้แสดงให้พวกเราได้เห็นได้ทราบกันแล้วนะครับ ชัยชนะครั้งล่าสุดเกิดขึ้นโดยฝีมือของแจ็คมิลเลอร์ครับในปีที่แล้วชนะด้วยตอนนั้นก็ยางฝนกันนะฮะตามมาด้วยคันที่สองคือโยฮันซาโก้นะฮะแล้วก็คันที่สามฟาบิโอ ควาตาราโรแจ็คก็ชนะไว้ที่นั่นนะครับผ่านมาก็ร่วมๆปีแล้วก็ยังคงไม่ได้ชนะเลยนะฮะแล้วก็เป็นความสำเร็จของสองหนุ่มเด็กถิ่นนะฮะซาโก้กับควาตาราโรก็สามารถที่จะมีโพเดียมหล่อๆได้นะครับในบ้านเกิดเองในปีที่แล้วเนาะ แต่ถ้าถามว่าใครชนะมากที่สุดนะครับแน่นอนว่าคงจะต้องเป็น อมยิ้มของเรานะครับเฮียโซนะครับไฮโรเรนโซนะครับ เจ แอล เก้าเก้า นะฮะก็มาชนะไว้ที่นี่ได้ถึงห้าครั้งครับสมัยที่ยังคงยิ่งยงเกรียงไกลอยู่กับ Yamaha ครับ อันดับที่สองก็คือมาร์ค มาร์เกซก็ไม่ไม่เบาเหมือนกันนะครับมาร์คก็มาคว้าชัยที่ได้ถึงสามครั้งนะครับอ่าส่วนต่อมาก็เป็นแจ็คมิลเลอร์ชนะไว้ที่นี่หนึ่งครั้งนะฮะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของโพเดียมครับออกสตาร์ทคันแรกเนี่ยกลายเป็นมาร์ค มาร์เกซฮะที่ทำได้ถึงสี่ครั้งเลยนะครับไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็ต่อมาเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขานั่นก็คือพี่จิ๋วของเรานะฮะทางแดนนี่เปโดรซ่าครับสามหนฮะ แฟบก็ไม่เบาครับมาคว้าโพเดียมได้ที่นี่ถึงสองครั้งแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่สองครั้งที่คว้าโพไม่ได้เกิดชัยชนะขึ้นเลยฮะเอาก็มาลุ้นกันใหม่นะครับทีนี้มาว่ากันในส่วนของสถิติตัวเลขใครเป็นเจ้าของสนามที่นี่นะครับก็เป็นเด็กถิ่นโยฮันซาโก้เนี่ยทำไว้ก็เป็น all time record แล้วก็เป็น best pole ด้วยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับสมัยที่ซาโก้ยังอยู่กับ Yamaha Tech ทรี ฮะใช้ รถแข่ง วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน อยู่ซาโก้ก็มามาทำเวลาตรงนี้ได้นะครับครองสถิติอยู่แต่ best race lap ก็คือเวลาที่เร็วที่สุดในรอบการแข่งขันจริงในวันอาทิตย์เนี่ยอันนี้กลายเป็น Yamaha อีกแล้วนะครับแต่เป็นหมายเลข ยี่สิบห้า ในขณะนั้น นั่นคือท็อปกันนะครับมาริวินยาเลสซึ่งทุกวันนี้เขาไม่ได้ใช้เบอร์ ยี่สิบห้า นะครับเขาใช้เบอร์ สิบสอง ท็อปกันในปี สองพันสิบเจ็ด ครับทำสถิตินี้ไว้นะฮะร้อนแรงมากครับมาอยู่ Yamaha ปีแรกเนี่ยใครๆก็ว่าโอ้นี่น่าจะเป็น ตัวความหวังจะเป็น เอ่อเรียกว่าแชมป์โลกคนใหม่หรือเปล่าในช่วงต้นเนี่ยเราคิดแบบนั้นนะฮะแต่พอช่วงกลางช่วงปลายก็มาแผ่วนะฮะเลยทำได้ดีแค่ ชนะได้ได้บ้างในบางสนามในช่วงต้นเท่านั้นเองนะครับแต่ top speed สูงสุดอเล็กมาเกสนะครับนะนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสามทำไว้เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ สามร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ครับกับทางตรงที่ประมาณหกร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ก็เพียงพอนะครับที่จะทำให้มาเกสผู้น้องเนี่ยกดเวลาได้เร็วที่สุดในตรงนี้ครับ ดูอุณหภูมินะครับผมเข้าไปดูเมื่อสักครู่นะฮะประมาณห้านาทีก่อนที่จะอัดคลิปรายการนี้เนี่ยปรากฏว่าท้องฟ้าแจ่มใสครับมีรายงานว่าฝนจะตกแค่ช่วงกลางคืนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากน่าจะไม่มีผลอะไรกับการฝึกซ้อมกับการแข่งขันนะฮะแต่อุณหภูมิก็ถือว่าต่ำนะฮะประมาณสิบประมาณสิบเอ็ดองศานะครับถือว่าแม้จะไม่มีฝนก็จริงเนี่ยอุณหภูมิแค่นี้ยังยังยังถือว่าค่อนข้างที่จะเย็นอยู่นะฮะดังนั้นในที่นี้นักแข่งทุกคนก็แทบจะรู้ตรงกันแล้วนะฮะว่าเลอมองเป็นสนามที่เอาแน่เอานอนเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศได้ยากคาดเดาได้ยากนะครับมาในที่นี้บางทีบอกว่าพยากรณ์ไม่มีบางทีฝนอาจจะแอบมาหรือเปล่าหรือบางที กระแสลมมาแรงนะครับดังนั้นก็จะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันให้ดีนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือถ้าฝนไม่มาเนี่ยก็คงจะต้องแบบว่าได้ setting ยางที่เรียกว่าอาจจะเป็นไปอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอตอนแข่งขันจริงหรือว่าตอน qualify นี่อาจจะเป็นแบบหนึ่งหรือเปล่าครับเพราะว่ามันค่อนข้างผันผวนกันแน่ๆฮะโอเคครับทุกคนย้ำกันนะครับสโปทีวีจะรับหน้าที่ถ่ายทอดนะครับในเรื่องของ การซ้อมในวันแรกคือซ้อมทุกทุกช่วงนะฮะทั้งพรุ่งนี้ทั้ง การแข่งขันจริงด้วยนะครับแต่การแข่งขันจริงจะไปถ่ายทอดทาง พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหก ด้วยนะครับดูผ่านหน้าจอทีวีนะฮะมีข้อมูลเพิ่มเสริมยังไงก็เดี๋ยวมาเพิ่มเติมกันในคอมเมนต์นะครับผมอาจจะลงเรื่องของข้อมูลข่าวสารค่อนข้างเยอะครับในช่วงนี้เพราะว่ามีเรื่องให้ตื่นเต้นให้เร้าใจเนี่ยแทรกกันมาอยู่ตลอดดังนั้นฝากเพื่อนๆนะครับถ้าไม่อยากพลาดเรื่องของข้อมูลอัปเดตต่างๆเนี่ยติดตามในหน้าชุมชนตรงนี้นะครับแล้วก็ติดตามคลิปได้นั่นแหละนะฮะกด Subscribe กดติดตามมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนก็เข้ามาดูได้เลยนะครับในหน้าชุมชนนี่จะมีงานเขียนเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอันนั้นจะอัปเดตรวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็จะไปใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP นะครับจะมีงานเขียนโผล่เข้ามาแทบจะรายชั่วโมงกันเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไม่พลาดนะครับทุกความเคลื่อนไหวทุกข่าวสารที่เข้ามานะฮะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเจอกันในคืนนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์นะฮะอาจจะเป็นไม่ไม่ถึงคืนนี้หรอกอาจจะเป็นช่วงเย็นนี้นะครับ ซ้อมซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ว่าใครจะมาเร็วที่สุดในการฝึกซ้อมวันแรกของ MotoGP สนามที่ เจ็ด เลอม็องเซอร์กิตฝรั่งเศสลากันไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ